แต่ไม่รู้จะเล่นไปทำไมเราก็อยู่คนเดียวเป็นบ้า ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริงอะไร อะไรอีกเนาะไม่จริงอะไรเอาไม่จริงอะไรเอา แต่พี่เถื่อนก็ทำกับข้าวเก่งนะ ทำซาลาเปาก็เป็นขนมจีบก็เป็น ลูกชิ้นเขาก็ยังทำเป็น และเห็นด้วย ไม่ได้โม้ ทำเป็น เขาก็มีเสน่ห์ของเขาเห็นเขาจะเถื่อนๆอย่างนั้น เดี๋ยวอบอันนี้ ต้องเอานี้ซับให้มันแห้งก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ก็เล่นเปียโนไงไม่จริง โอ้นี่ก็เดี๋ยวนี้เริ่มตลกแล้วนะโอ้นะเริ่มเยอะเริ่มเยอะ เริ่มตลกไม่มีสาเหตุแล้วโอ้นี่เริ่มตลกไม่มีสาเหตุ ตลกไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ ตลกเกิน ตลกโบกฮา ตลกหกฉาก อาบน้ำกี่ขันยายอาบเป็นชั่วโมงเลยนะ ก็รีบไงรีบมากลัวพี่โอจะไปก่อนหรือเปล่าโอ้ย กลัวพี่โอหลอกหรือเปล่า ทนุถนอมหน่อยมันแพง พวกเธอไม่รู้จักของดีไม่ดีมันจะแพงเหรอ ราดน้ำผึ้งสักหน่อยนะแต่ยายไม่ original ยายไม่ราดหรอกแล้วกินอย่างนี้เลย ยังไม่ถึงเวลากินก็เลยยังไม่กิน แต่มันลอกง่าย ของดีสำหรับเยอะกว่านี้จะรู้ว่าเราต้องพยายามชอบกินอาหารให้เป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหารไม่ใช่อยู่ๆมียาพก10 อย่างไม่ใช่ไม่ใช่กินอาหารนะไม่ว่าจะเป็นมะระเป็นอะไรหัดกิน มันจะปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ โอ้ยยายชอบมาก ชอบกินแบบนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะบางคนเขาก็จะโรยงานะงาคั่ว งาคั่วแล้วก็ราดน้ำผึ้งอ้าวมันจะกินง่ายขึ้นแต่ยายไม่ต้อง ชอบปรุงแต่ง แม้แต่ตัวเองก็ดูดิสด original สดจริงๆนี่ ลิปไม่ทาแป้งไม่ทา สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หอมผุดๆเลยมาลองไหมโอ้ยนี่ก็ท้ายแต่เขาลองโอ้ย มีหน้าล่ะ ไม่ดูไม่ดู อันเก่าก็ยังไม่หมด อันเก่าเมื่อวานเนี้ย อะโวคาโด